กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ ที่เคารพรักฮักแพงทุกคนทุกๆท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องBaoSiSaiSekong คือเก่ากันนะทุกคน มื้อนี้ก็มาอยู่ บ่อนสถานที่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานคือเก่าเนาะทุกคนเนาะ มาอยู่บริษัทคือเก่าเนาะ มาเฮ็ดเวียกคือเก่าเนาะ สิพาทุก พี่พาน้องมาเบิ่งสิพาทุกคนมาเบิ่ง มารับชมบรรยากาศเครื่องปลูกของฝัง หรือว่าเวียกงานแต่ละมื้อแต่ละวันเนาะเราเฮ็ด เวียกหยังแหน่ สิมารีวิวให้ท่านผู้ชมได้รับรู้กันเนาะทุกคนเนาะ จั่งใดก็อย่าฝ่าเบื่อบ่าวนายกันเด้อเนาะทุกคนเนาะ Subscribe กดไลค์กดแชร์เนาะถ้าเห็นคลิปนี้ก็กดติดฝากกดติดตามให้แน่เนาะทุกคนเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราเนาะ ก็เริ่ม พาท่านผู้ชมไปเบิ่ง รถ และก็สวนกาฟงกาแฟ และเครื่องปลูกของฝังแต่อยู่ ในบริษัทเราเนาะทุกคนเนาะ แต่ว่าเรายังบ่ทันได้เฮ็ดเวียกเนาะทุกคนเดี๋ยวมื้อมื้ออื่นพู้นแหละเนาะเราเฮ็ดเวียกเนาะเรา เก็บกาแฟมื้ออื่นเนาะทุกคนเนาะจั่งใดก็ขอโทษขออภัยนำ เอฟ ซี หรือว่า ท่านผู้ชมทุกๆท่านเนาะเราจะได้ลงคลิป เราสิบ่ได้ลงทุกมื้อเนาะทุกคนเนาะเราสิลง บางมื้อเนาะทุกคนเนาะเพราะว่ามันบ่มีเวลาเราสิตัดคลิปตัดหยังเนาะทุกคนเนาะ สิ ถ่ายบรรยากาศ แต่ละมื้อ การเก็บกาฟงกาแฟผู้แสบผู้สาวผู้บ่าวผู้แพ้วเพิ่นแนวใดจั่งใดเนาะเดี๋ยว ติดตามรับชมกันเนาะมื้ออื่นเนาะเดี๋ยวเราถ่ายให้เบิ่งกันเนาะทุกคนเนาะ โอเคไปติดตามรับชมบรรยากาศกันเลยทุกคนโอเค นี่จะเป็นกกอะโวคาโดเนาะทุกคนเนาะ แต่ว่าหมากมันก็เบิดแต่ยามนี้มันเบิดหมากมันแหละเนาะ มีแต่กกอะโวคาโดเบิด นี่แหละบริษัทเนาะบริษัทบ่อนเราเฮ็ดเวียกนั่นแหละ สถานที่เราเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนั่นแหละ อันนี้จัก หมากอิหยังเนาะเราก็ลืมชื่อมันเนาะ มาแต่ไทยพู้นแหละเนาะมาปลูกนี่ก็ กกหมากมังกรเนาะ เบิดหมากแล้ว กกอะโวคาโด กำลังเป็นดอกเนาะกำลังสิเป็นหมากใหม่ เป็นดอก อะโวคาโดเบิดเนาะทุกคน หลายอยู่เนาะกกอะโวคาโด นี่ล่ะ บ่อนพู้นก็บ่อนเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ว่าซั้น เป็นของหัวหน้าเพิ่นแหละ หัวหน้าบริษัทเนาะลูกพี่เพิ่นเนาะ สิพามาเบิ่งเล้าไก่ หรือว่าลกไก่นะเนาะ ลกเป็ดลกไก่บ่มีเป็ดมีแต่ไก่กับห่านเนาะ นี่ เมื่อก่อนนี่ก็เลี้ยงแบะเนาะทุกคนแต่ว่าแบะเราไปขายเบิดแล้วเนาะ เราเอาไปขายเบิดแล้วแบะ กำลังเบาะใหม่ อย่าสวบเด้ เนาะ คอกไก่ มันจะมีทางในพุ่นอีกเนาะ บ่ได้เข้าไปเบิ่งพูนทางในพุ่นอีกเนาะกล่อง โอเคทุกคนเดี๋ยว ไปรับชมเบิ่ง รถหล่อกันเนาะ รถแทรกเตอร์นะ พาทุกคนไปเบิ่งรถแทรกเตอร์บ่ รถที่เราใช้งานประจำเนาะ รถแทรกเตอร์ ใช้งานประจำรถคันนี้ รถคันนี้มันอีเยินอันนี้เนาะอีเยินอันนี้ เก่าแก่แฮงเนาะคือว่า มันอันนี้นะ มันหลายปีแล้วหลายสิบปีแล้วเนาะรถคัน รถคันนี้มันจะปั่นบ่ได้เนาะ ปั่นลอตเตอรี่ปั่นหญ้าปั่นหยังบ่ได้เนาะกล แกนมันอันนี้หลุดแล้วเนาะ รถคันใหญ่คันนี้นี่มันจะ จะใส่พานลงพานสิบหกแล้วก็ว่า ไถ พานสามพานหยังได้เนาะทุกคนเนาะ ใส่เฉพาะไถอย่างเดียวเนาะทุกคนไถดินไถหยัง บุกเบิกเนาะทุกคนหาพัน ก็รถคันน้อยนี่ รถคันนี้เราขับประจำเนาะทุกคนเนาะขับตัดหญ้าเนาะ รถคันนี้เราขับตัดหญ้ากันเนาะ สามพัน แท็กเตอร์สามพัน นี่รถตัดปั่นหญ้าเนาะ ปั่นประจำกัน เครื่องปั่น รถคันนี้คอยขับเนาะทุกคนเนาะ ขับปั่นหญ้าปั่นหยังเนาะโอเคทุกคนเดี๋ยวไปรับชม ไปเบิ่งบรรยากาศสวนกระพงกระเพกันเนาะทุกคนเนาะพา สิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งสวนกระเพเนาะ บ่ทันได้ปั่นหญ้าเนาะทุกคนเนาะมันก็สิรกๆแหน่จักหน่อย เนาะ กาแฟก็โอเคงามอยู่เนาะ นี่ สุกดีอยู่เนาะ แดงแป๊ดเลย มากสุกดีก็สุกเนาะเพราะว่ามันโหมหลายนี่ กกโหมนะมันโหมหลายเนาะสวนโหม กกดกๆดกๆทั้งนั้น เนาะ มันจะลิแหนงออกเนาะทุกคนเนาะมันเป็นหมากดีเนาะลิแหนงลิหยังออกเบิดจำเป็นหมากดี ส่วนห่มแบบนี้มันจะดีอย่างหนึ่ง เราเก็บหมากออกแล้วมันกกมันจะสมบูรณ์เนาะ กกนี่มันจะบ่ตายบ่แห้งเนาะทุกคนเนาะ ถ้า มันบ่มีห่มแบบนี้เนาะ มันบ่มีห่มแบบนี้เราเก็บหมากออกแล้วมัน สิมันสิป่วยเนาะมันโซเนาะ มันจะตายแห้งไวเนาะทุกคนเนาะ แมงก็จะกัดกินไวมันเนาะ ถ่ายรูปก่อนแป๊บนึง นี่กกนี่แห้งดกเนาะทุกคนเนาะ ดก มันห่มแบบนี้มันก็ดีอย่างหนึ่งเนาะทุกคนเนาะส่วนห่มแบบนี้มันก็ดีอย่างหนึ่ง เสียอย่างหนึ่งเสียบ่อนใดคือว่า บ่อนที่ว่ามันสุกช้าเนาะทุกคนเนาะมันจะใช้เวลาแหน่สุกช้าเนาะมัน สุกช้าเนาะ มันคือบ่คือสวนสวนที่ว่ามันบ่มีห่มเนาะสวนที่มันบ่มีห่มนี่มันจะสุกไวเนาะสุกไวกว่าสวนที่จะมีห่มแบบนี้เนาะมันตึบหลายเนาะมันก็จะสุกช้า นี่ กกสุกกกยังเนาะ สุกบ่พร้อมกันเนาะทุกคนนี่กดสุก ต้นสุกเบิดก็เบิดเนาะ นี่ งามอยู่เนาะโอเคอยู่ มีหมากหลายอยู่เนาะทางกองมัน ทางในพี่เนาะ เบิ่ง หมากพี่ กาแฟเนาะ อ๋อกกนี่ กกนี่ทุกคนดกแฮง นี่แหละเนาะ ยามเก็บกาแฟนี่เราก็ จะบ่มีเวียกหยังหลายเนาะทุกคนเนาะมีแต่ว่ามาเลาะมาเลาะเบิ่งสวนเบิ่งหยังเนาะ ยามเก็บกาแฟเนาะยาม ถ้าวิทย์ยามเก็บกาแฟกาแฟแล้วเราจะตัดแต่งกกกาแฟหรือว่าจะลิแหนงลิหยังเนาะ เรา ฉีดยาฉีดหยังเนาะเราเฮ็ดงานเราก็เฮ็ดงานปกตินี่แหละคือแต่มื้อแต่ละว่า แต่ว่าในช่วงนี้นี่เนาะในช่วงเก็บกาแฟเพิ่นจะ บ่ให้เฮ็ดหยังเนาะมีแต่ว่ามาเลาะเบิ่งสวนกาแฟเท่านั้นบ่ให้ หมู่เก็บหมู่เอาเนาะทุกคนเนาะ มันก็เฮ็ดเวียกอยู่นี่มันก็ ດົນແລ້ວເນາະທຸກຄົນ สามปี สามปีสี่ปีแล้วเนาะ เนาะ เวลาเฮ็ดเวียกเราก็จะนี่แหละเราปั่นหญ้าตามนี้เนาะทุกคนเนาะ ปั่นตามวาง ตามวางนี่เนาะ เฮ็ดเวียก แต่ว่าในช่วงนี้เราก็บ่ทันได้เฮ็ดหยังเนาะทุกคน มาเลาะเบิ่งสวน เลาะถ่ายคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งเนาะ สวนกระพงกะเพ สวนกาแฟเพิ่น บ่แม่นของเราดอกเนาะ เป็นของบริษัท เราเฮ็ดงานนำบริษัทเนาะ แล้วก็ หัวหน้าเพิ่นนี่ก็เจ้าของสวนเองก็ คนไทยเนาะ คนคน อยู่จังหวัดบุรีรัมย์ แล้วก็ลูกพี่คนที่ว่าดูแลอยู่นี่ก็ เป็นคนเชียงรายเนาะ คนไทยคือกันเนาะ เป็นคนเชียงราย เราอยู่อยู่ลาวเราก็มาโดนแล้วเนาะ สิบ สิบกว่าปี ยี่สิบปีแล้วมั้งเนาะ เรามาอยู่ไทยเอออยู่ลาวเรานี่ เนี่ยสวนกาแฟเพิ่น กาแฟ ขายก็ได้ดีอยู่เนาะ เพราะว่าราคาก็แพงแน่ ราคาแพงเนาะ คือทุกมื้อนี้ก็ กิโลก็ประมาณ สิบห้าสิบหกพันบ่หมากแดงมันนี่เนาะทุกคนเนาะ คันหมากขาวก็สิแพงกว่านั้นเนาะ บ่รู้เราบ่ เจ็ดแปดสิบประมาณนี้แหละเนาะหมากแต่ขาว คันหมากที่เราอีบเราสีแล้วเนาะ หมากแดงอันนี้ประมาณสิบหกพันเนาะ เป็นเงินไทยก็ประมาณ เท่าใดแหละสิบหกพันสิบปลายพัน บ่ถึงร้อยดอกเนาะเงินไทยก็ได้เนาะบ่รู้เท่าใด บ่รู้ เรตเงินเท่าใดแล้วเนาะ ส่วนรถนี่ก็รถ รถคู่ใจของหัวหน้าเนาะ รถคู่ใจอีพ่อ นั่นเองเนาะทุกคนเนาะ บักสามล้อสั่นซาเล้งซาเล้ง คู่ใจเพิ่นจักเราไปไสเนาะ แล้วไปโหดพุ่นเด้เนาะ พ่อแม่เราก็เฮ็ดเวียกอยู่นี่แหละเนาะ คือพ่อแม่ก็อยู่มาอยู่เป็นเดือนอยู่นี่เนาะ อยู่หลายปีแล้วอยู่นำหัวหน้าเพิ่นเนาะ พ่อแม่ก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่นี่แหละประจำเลยเนาะเราเราอยู่เป็นเดือนหัวหน้าก็ไล่เป็นเดือนให้เนาะ เฮ็ดเวียกประจำโอเค นี่ โตตึงเพิ่นเนาะ ตึงเป็นตึงไหนลูกพี่ อีพอเนาะทุกคนเนาะให้แม่เราไปเก็บมันบ่เนาะ โอเคทุกคน คลิปนี้ก็สิได้ อำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องไปแล้วเนาะทุกคนเนาะเนื่องมาจากเฮาบ่มี แนวสิรีวิวให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งอีสังลวงหลายเนาะทุกคนเนาะ คือซ้ำซ้ำที่ว่า เฮาบอกนั่นนะเนาะซ้ำเขียนกันแหล้วเนาะที่เฮาบอกว่า เครื่องปลูกของฝังก็ซ้ำนั่นแล้วเนาะกระพงกระเพอีกเนาะ เป็นของบริษัทเนาะทุกคนเนาะ จังไดก็อย่าลืมกด ติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แน่นอนทุกคนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราเนาะเดี๋ยว คลิปต่อไปเดี๋ยวมันจะมีดีๆกว่านี้เนาะทุกคนเนาะเดี๋ยว มันมีเวลาเราจะถ่ายนั่นถ่ายนี่ให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมเบิ่งกันนะทุกคนเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเนาะทุกคนเนาะพบพ้อกันใหม่คลิปต่อไปกันเนาะ สบายดี